สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่เจมส์นะครับร้านพูนเสมอแทรกเตอร์นะครับนะวันนี้นะครับเราจะมาพบกับนะครับนะ อาณาจักรผานพวนนะครับมือสองนะครับ ใครบอกว่าที่กำลังเล็งหาอยู่นะครับไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนนะครับ แวะมาชมนะคลิปพี่เจมส์นะครับพบกับนะครับผานพวนนะครับเวอร์ชั่น2นะคุณผู้ชมนะเวอร์ชัน2นะครับเดี๋ยวมีตัวไหนมั่งนะครับราคาย่อมเยาราคาเอื้อมถึงได้นะลองถูกแน่นอนนะครับถูกกว่ามือหนึ่งแน่นอนคุณผู้ชมเดี๋ยวไปชมกันคุณผู้ชม ไม่พูดทำเพลงคุณผู้ชมนะครับมาเริ่มจากตัวแรกเลยนะราคาเบาๆคุณผู้ชมนะครับ 16,000 บาทนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นนะครับนะ CCT Pro นะคุณผู้ชมนะก็จะใส่รถ 30 แรงนะครับจนถึง 40 แรงนะคุณผู้ชมนะพี่เจมจะไปให้ละเอียดที่สุดเหมือนเดิมคุณผู้ชมนะครับ FC พี่เจมก็เหมือนเดิมนะครับนะ crop หน้าจอไว้นะคุณผู้ชมไม่มีรูปภาพเพิ่มเติมนะคุณผู้ชมนะครับ crop หน้าจอไว้นะครับคันนี้ number 5เดี๋ยวพี่เจมจะพาไปชมนะครับ จะไปให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะละเอียดได้นะคุณผู้ชมนะครับโครงเขาก็ถือว่าโอเคนะคุณผู้ชมโครงสวยนะครับโครงสวยใบก็ได้คุณผู้ชมยังได้อีกหลายฤดูกาลคุณผู้ชมนะตัวใบแต่ตัวคัดท้ายนี่ก็น่าจะ ต้องเปลี่ยนนะคุณผู้ชมนะตัวคัดท้ายต้องเปลี่ยนนะรุ่นนี้นะครับ30 40 แรงคุณผู้ชมนะครับ number นะครับ number 5นะคุณผู้ชมนะเหมือนเดิม1 2 3แชะนะครับ1 2 3แชะนะใครมองหาผานพวนแบบราคาย่อมเยาราคาถูกๆราคาเอื้อมถึงได้นะบอกเสือบอกเสือนะครับไอเสือไอเสือไอเสือมาต้อนรับพี่เจมส์ มาแล้วมาตะกุยเสื้อผ้าตลอดนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวไปกันต่อคุณผู้ชมนะครับไม่พูดพันตำเพลงคุณผู้ชมผานพวนพี่เจมส์นะครับเวอร์ชัน2นะเวอร์ชัน2คุณผู้ชมนะครับมีเยอะคุณผู้ชมมีเยอะมีเยอะคุณผู้ชม เดี๋ยวพี่เจมส์จะไล่ไปก่อนนะครับนะ ไล่ไปก่อนไล่ไปก่อนพร้อมขายไหมพร้อมขายไหมนะครับพร้อมขายไหมนะครับหน้า มาพร้อมขายนะครับ รุ่นนะครับรุ่นนะครับ DH นะครับ 225C Heavy นะ 225C Heavy ไอเจมก็ว่าสวยแหละคุณผู้ชมนะครับโครงสวยนะครับโครงสวยสีสวยเดิมๆนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเอาไปลงดินแป๊บเดียวนะสนิมเขาออกหมดแล้วคุณผู้ชมนะครับรุ่นนี้นะครับนะใส่30แรงนะครับจนถึง40แรงคุณผู้ชมนะครับ number 10นะคุณผู้ชมนะ number 10นะเดี๋ยวพี่เจมพาชมก่อนคุณผู้ชม number 10โอ้ใบก็เต็มก็เหลือหลายคุณผู้ชมกระทงกระท้ายก็สวยนะกระทงกระท้ายก็สวยโอ้ก็โอเคนะคุณผู้ชมนะครับไปสภาพแบบนี้นะคุณผู้ชมนะครับไม่ได้ปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมคุณผู้ชมนะครับผ่านมือ2พี่เจมขายตามสภาพนะครับพี่เจมขายถูกพี่เจมขายตัดคุณผู้ชมนะขายถูกขายตัดคุณผู้ชมอ่ะโอเคนะครับ มาดู number กันนะครับ เครื่องนี้ number 10นะคุณผู้ชมนะ 19,000นะคุณผู้ชม1 2 3แชะนะครับ1 2 3แชะโอเคนะคุณผู้ชมนะโอ้สวยแหละไอเจมว่าสวยนะคุณผู้ชมผานพวนนะเดี๋ยวดูก่อน 24อันนี้ผานบุกเบิกนะอันนี้ผานบวนนะครับนะ2254เหมือนกันเลยผานบวนนะครับช้างแท้นะช้างแท้โครงสวยนะไอเจมว่านะครับโครงสวยโอ้ใบเหลือเต็มคุณผู้ชมนะครับโครงสวยใบเหลือเต็ม คุณผู้ชมใครหาอยู่นะครับ30ถึง40แรงคุณผู้ชมเอาได้คุณผู้ชมนะ32 36ได้นะครับ40ได้นะครับก็เอาไปได้คุณผู้ชมนะครับใส่ได้กันได้หมดนะคุณผู้ชมนะ รหัสนะครับย้ำอีกครั้ง DH นะครับ 2254 Heavy นะครับจากบาทไอเจมนะครับคัน นี้ number 15นะคุณผู้ชมนะ number 15 19,000นะครับเหมือนเดิมคุณผู้ชม1 2 3แชะนะครับ1 2 3แชะไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อนะคุณผู้ชมสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวพี่เจมดูตัวเครื่องนี้ให้ก่อนนะครับหางนี้ให้ก่อน หางนี้ยังไม่พร้อมขายนะครับ2 4อันนี้เป็นผานบุกเบิกผานบุกเบิกทำไปแล้วนะอาทิตย์ที่แล้วคุณผู้ชมอาทิตย์ที่แล้วทำไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นผานบุกเบิก ผานบุกเบิกทำไปแล้วนะครับทำไปแล้ว เดี๋ยวไล่ดูคุณผู้ชมนะครับไล่ดู ตัวไหนพร้อมขาย พวกนี้ยังไม่มีราคานะคุณผู้ชมนะพวกนี้เป็นติดรถคุณผู้ชมนะครับ หางตัวไหนที่มีราคาเดี๋ยวพี่เจมส์แจ้งคุณผู้ชมนะครับ ยังติดรถอยู่คุณผู้ชมนะยังไม่ได้ตัดนะคุณผู้ชมยังไม่ได้ขายตัดออก ยังไม่ได้ขายตัดออก 2 4 5อุ้ยไอเจมก็ว่าสวยแหละเหมือนเดิมคุณผู้ชมนะครับนะผ่านรุ่น L นะครับใส่30แรงนะครับจนถึง40แรงเนี่ยขนาดใช้คุณผู้ชมนะครับนะDH 225C Heavy นะครับ 225C Heavy เดี๋ยวไปอย่างละจะไปให้ละเอียดที่สุดนะคุณผู้ชมนะครับไม่มีรูปภาพเพิ่มเติมคุณผู้ชม ไม่ก็มีเหมือนมีเชื่อมเหมือนเขาต่ออะไรสักอย่างต่อคาดหรือเปล่านะครับหรือต่ออะไรไม่รู้ไม่มั่นใจคุณผู้ชมนะครับนะก็โอเคนะครับพานสวยก็โอเค โอ้มันไม่ได้เชื่อมอะไรหรอกคุณผู้ชมนะเขาแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมไม่เฉยนะครับตัวโครงเขาก็โอเคอยู่คุณผู้ชมตัวโครงเขาก็โอเคนะครับ2 4 5นะครับ number เท่าไหร่เนาะไอ้เจมส์นะครับ number 32นะครับ number 32นะครับใส่30แรงจนถึง40แรง DH 225C Heavy นะครับ number 32นะครับ 18,900 บาทเอาครับเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมนะไม่มีรูปภาพเพิ่มเติมให้ผู้ชมแคปหน้าจอมานะครับ1 2 3แชะ1 2 3แชะอ่ะไปกันต่อคุณผู้ชมนะไปกันต่อ สวยนะไอเจมว่าสวยนะไอเจมว่าสวยคุณผู้ชม นะ อันนี้ผาน3นะครับ ผาน3อันนี้ติดจองแล้วนะครับติดจองแล้วคุณผู้ชม ติดจองแล้ว ติดจองแล้วเดี๋ยวมาดูต่อคุณผู้ชม 24ผาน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 พวน ผานพวนเหมือนเดิมนะครับ32นะครับ3240นะครับรุ่น L นะ30แรงจนถึง40แรงนะครับ number 36เดี๋ยวพี่เจมส์จะพาไปชมก่อนนะครับจะไปให้ละเอียดที่สุดนะคุณผู้ชมนะเหมือนเดิมไม่มีรูปภาพเพิ่มเติมนะครับแคปหน้าจอมานะครับเบอร์พี่เจมส์เพิ่ม line ได้083นะครับ5388071นะครับ083นะครับ5388071คุณผู้ชม ไอเจมส์ก็ว่า ไอตรงนี้มันไม่มีนะอะไรเขาเรียกสปริงคุณผู้ชมก็ไปหาตกแต่งเอาคุณผู้ชมนะครับนะขายถูกๆคุณผู้ชมนะ number 36ขายตามสภาพนะคุณผู้ชมนะ number 36 19,000คุณผู้ชมเหมือนเดิม1 2 3แชะนะครับ1 2 3แชะนะ number 39นะคุณผู้ชมนะอ่ะมาอีก number ถัดไปนะเหมือนกันแหละคุณผู้ชมนะครับ30แรงถึง40แรงเอาได้คุณผู้ชมนะครับ number 38นะครับ 20,000 บาทนะครับไม่ต้องดูเยอะคุณผู้ชมเครื่องนี้นะครับ แบบนี้นะคุณผู้ชมนะครับแบบนี้นะครับมันจะขาด กิ๊บล็อกนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมก็มาหาใส่เอาคุณผู้ชมนะครับไอเจงก็ว่าสวยแหละนะครับโครงสวย โครงสวยไม่ถ้ามองด้วยตาแล้วไม่มีเชื่อมไม่มีดามนะคุณผู้ชมนะครับสวยๆงามๆกระทุง ตรงขันตรงนี้ก็โอเคนะคุณผู้ชมนะโอเคนะครับ number 38 20,000นะครับ1 2 3แชะนะครับ1 2 3แชะอ่ะเหมือนเดิมคุณผู้ชมนะเดี๋ยวไปกันต่อไปกันต่อนะครับไปกันต่อ24 24ผานบุกเบิกนะครับ245ผานพวน ผานพวน เหมือนเดิมแหละ DH นะครับ 225C Heavy นะครับ30แรงนะครับ ถึง40แรงเอาได้คุณผู้ชมนะครับใช้ได้นะครับ number 72นะคุณผู้ชมนะ 19,000นะครับ1 2 3แชะ1 2 3แชะคุณผู้ชมนะก็โอเคนะคุณผู้ชมนะโอเคโอเค นะคุณผู้ชม เดี๋ยวมาชมก่อน24ผาน4ผาน4ผานบุกเบิกทำไปแล้วนะผานบุกเบิกทำไปแล้วนะครับ ตรงนั้นเป็นติดรถหมดคุณผู้ชมนะครับผานบุกเบิกไปแล้วโรตารี่ก็หมดแล้วนะคุณผู้ชมนะโรตารี่ขายหมดแล้วนะคุณผู้ชมนะครับ ขายมือสองราคาถูกให้หมดแล้วนะครับคุณผู้ชม24อันนี้ผานบุกเบิกรุ่นใหญ่นะครับรุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ ตัวนี้ยังไม่พร้อมขายครับตัวนี้ยังไม่พร้อมขาย เดี๋ยวตัวไหนขายเดี๋ยวพี่เจมไปดูก่อน ตัวนี้DH 205A ผานพวน รถเล็กนะครับรถเล็กนะครับรถเล็กนะเป็นผานรถเล็กนะโอ้ใบก็สวยนะ ใบสวยใบสวยโครงสวยนะครับมองด้วยตาแล้วไม่มีเชื่อมไม่มีรอยเชื่อมไม่มีรอยดามคุณผู้ชม ถ้าพี่เจจะไปให้ละเอียดที่สุดนะคุณผู้ชมนะครับไปให้ละเอียดที่สุด คุณผู้ชมก็จะพาไปคุณผู้ชมไม่มีรูปภาพเพิ่มเติมนะแคปหน้าจอนะคุณผู้ชมนะครับแคปหน้าจอมาเหมือนเดิมคุณผู้ชมโอ้ไอเจมว่างามเด้อนะครับงามเด้อนะครับใครใช้รถเล็กอยู่นะครับหน้า number เท่าไหร่ไอเจมนะครับ เครื่องนี้ number 61นะครับ 17,000เด้อ 17,000ถูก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  17,000นะครับ number 61นะครับ1 2 3แชะนะครับ1 2 3แชะเหมือนเดิมคุณผู้ชมน่าไปแล้วไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปต่อ อันนี้ผานใหญ่ใส่รถใหญ่เนี่ยใส่รถใหญ่พวก95พวกเนี้ยไม่ได้ขายคุณผู้ชมมันมีรถ95อยู่ คุณผู้ชม ตัวนี้ ว้าว ว้าว รีบเลยนะคุณผู้ชมนะโอ้โหสวยจัดยังกับนางฟ้าหลุดมาจากสวรรค์คุณผู้ชม โอเคนะนี่กับโครงสวยสีสวย เนี่ยโครงสวยสีสวยนะครับนี่โอ้ต่างๆก็ครบนะครับโอ้ใบเต็มคุณผู้ชมนะครับ32แรงนะครับ36แรง34แรงนะครับ40แรงก็เอาได้คุณผู้ชมไม่เล็กไปหรอกก็ใส่ได้คุณผู้ชมดีกว่าไม่มีใช้นะคุณผู้ชมนะDH 2254 Heavy นะครับ number เท่าไหร่ไอเจมนะครับ number เท่าไหร่นะครับ number 57นะ21,900 บาทนะครับเหมือนเดิมคุณผู้ชม1 2 3แชะนะครับ1 2 3แชะโอเคเดี๋ยวไปกันต่อคุณผู้ชมนะครับไปกันต่อ อันนี้ก็เป็น รุ่นเดียวกันนะครับ2254 Heavy นะครับ30แรงถึง40แรงใช้ได้นะครับ number 56 number 56โอเคนะคุณผู้ชมนะใบเบยเขาไม่ได้ขี้เหร่หรอกคุณผู้ชมนะครับไม่ได้ขี้เหร่โอ้ชุดเขานะครับโอ้ก็เหลือหลายนะคุณผู้ชมนะ โอ้ยเหลือเกินฝ่ามือคุณผู้ชมนี่ใบคัดท้ายเขานะคุณผู้ชมนะเหลือเกินฝ่ามือคุณผู้ชม number 56นะครับนะ30แรง32แรง36แรงนะครับนะ39ของยันมาก็ใส่ไปได้ไหมก็น่าจะได้แหละแต่พี่เจมส์ขออนุญาตเป็นคูปต้านะครับเราถนัดแต่แบบนี้คุณผู้ชมนะถึง40แรงก็เอาได้คุณผู้ชมนะไม่ได้ขี้เหร่หรอกคุณผู้ชมนะครับ number 56นะครับ 20,000นะครับเหมือนเดิมคุณผู้ชม1 2 3แชะนะครับ1 2 3แชะโอเคไปกันต่อ ไปกันต่อไปกันต่อ ไปกันต่ออันนี้ number 245นะครับเหมือนเดิมคุณผู้ชมนะครับ30แรงถึง40แรงแหละนะครับDH 2254 Heavy นะครับคุณผู้ชม งามคุณผู้ชมนะครับไม่ต้องดูเยอะนะครับ มันงามไอ้จริงว่ามันงามก็งามนะคุณผู้ชมนะผานพวนช้างแท้คุณผู้ชมนะครับผานพวนช้างแท้นะครับขายตามสภาพนะคุณผู้ชมนะ number 55คุณผู้ชมนะครับ20,000นะครับ1 2 3แชะนะครับ1 2 3แชะนะคุณผู้ชมนะมา number ถัดไป number 53นะครับ20,000เหมือนกันคุณผู้ชมสวยนะโอเคสวยนะเอาได้คุณผู้ชมนะครับเอาได้รูปลักษณ์เขาเอาได้คุณผู้ชม รูปลักษณ์เอาได้2 4 5ถ้าตาไม่ลายตอนเช้าคุณผู้ชมอ่ะผานพวนนี่เขาเขียนประเจออยู่ว่าผานพวนไอเจมแต่เขาคิดว่าเขาสับสนนะครับนะมาอันนี้ number 53นะคุณผู้ชมนะครับ20,000เหมือนกันนะครับนะสวยๆแหละ30แรง32 34 36 40เอาได้นะไม่ขี้เหร่เอาได้คุณผู้ชมนะครับถ้าหาตรงรุ่นมัน40มันก็ลำบากหน่อยแต่นี่ก็ยังใช้ได้คุณผู้ชมนะ number 53นะ20,000 บาท1 2 3แชะนะครับ1 2 3แชะเดี๋ยวไปกันต่อคุณผู้ชม ไปกันต่อไปกันต่อ ไปกันต่อไปกันต่อ number 52ส่งน้อย ส่งน้อย ส่งน้อย2 4 5นะครับส่งน้อย ส่งน้อยส่งน้อยส่งน้อยน่าสีรถเล็กนะครับน่าจะรถเล็ก เดี๋ยวมองไม่ถนัด เดี๋ยวพี่เจมหาสติ๊กเกอร์เขาก่อน รถเล็กแหละคุณผู้ชม225อะไรสักอย่างนี่แหละ205 DH 205โมเดล205มันจะเป็นรถเล็ก รถเล็กคุณผู้ชมนะเป็นรถเล็กนะครับนี่ พวกรถเล็กพวกรถตระกูล B 27นะครับนะ B 24คุณผู้ชมนะ โอเคนะครับ number 53เอ้ย number 52นะครับ17,000 บาทนะครับ17,000 บาทเหมือนเดิมคุณผู้ชม1 2 3แชะนะครับ1 2 3แชะไปกันต่อคุณผู้ชมเดี๋ยวมาเครื่องนี้ เครื่องนี้ขายไหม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 ขายนะครับสรุปขาย สรุปขายนะครับราคาย่อมเยาวคุณผู้ชมนะครับไปตามสภาพแบบนี้นะคุณผู้ชมนะไม่ได้ปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมคุณผู้ชมนะครับ32นะครับ36 34 40ก็เอาได้แบบไม่ขี้เหร่คุณผู้ชมนะครับดีกว่าไม่มีคุณผู้ชมนะครับ number 52นะ19,000นะ1 2 3แชะ1 2 3แชะก็ ใบคัดท้ายต้องเปลี่ยนนะใบคัดท้ายต้องเปลี่ยนไม่กี่ตังค์หรอกคุณผู้ชมได้โครงแล้วได้ชุดนี้แล้วชุดนี้ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับแต่ใบคัดท้ายนี่ต้องเปลี่ยนหน่อยคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมโอเคนะครับ19,000ก็ถือว่าราคาน่ารักนะครับราคาซื้อได้คุณผู้ชม ราคาซื้อได้เดี๋ยว ตัวนี้ผ่าน50แรง ผ่าน50แรงอันนี้ยังไม่ได้ขายน่าจะติดรถคุณผู้ชม น่าจะติดรถอันนี้เป็นผาน3ผาน3อ่ะ โอ้ สวยธรรมชาตินะครับ สวยธรรมชาติ number 46นะ20,000เดี๋ยวจะพาไปชมก่อน ช้างแท้นะครับ DH 225C Heavy นะครับโอ้ใบคัดท้ายกับงามเด้อคุณผู้ชมเด้อเหลือเป็นฝ่ามือพุ่นแหละนะครับเหลือเป็นฝ่ามือพุ่นแหละนะครับนะใบนี้เขาก็สวย นะครับใบนี้เขาสวย สวยนะคุณผู้ชมนะใช้งานไม่เท่าไหร่หรอกใช้แต่ใช้ไม่เท่าไหร่ก็ดูจากตรงนี้คุณผู้ชมนะครับเอาไปลงดินพวกนี้เดี๋ยวสนิมหายหมดนะคุณผู้ชมเดี๋ยวสนิมหายหมดนะครับ number 46นะ20,000 1 2 3แชะนะครับ1 2 3แชะคุณผู้ชมโอเค ไปกันต่อ ไปกันต่อ โอ้ งามเด้อ45 46อันนี้ก็งามคุณผู้ชมเห็นไหมมันเป็นสนิมแต่คุณผู้ชมเอาไปลงดินไปเดียวนี่สนิมเขาหายแล้วนะครับมันเกิดความชื้นนะครับเกิดการ condense ทางอากาศนะครับมันก็จะเป็นสนิมขึ้นคุณผู้ชมเดี๋ยวถ้าเอาไปลงดินแบบนี้หายแล้วนะครับหายแล้วนะครับ number 45โอ้45 46งามไอเจมว่านะครับ แต่45เนี่ยไอเจมว่า สูสีกันแหละคุณผู้ชมนะครับสูสีกันแหละคุณผู้ชมน่า number 45นะ20,000เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมนะครับ1 2 3แชะนะครับ1 2 3แชะนะครับมาเดี๋ยวไอเจมไปดูตรงนู้นก่อน โอ้อันนี้แหละ อันนี้แหละมีคาดด้วย มีคาดด้วยอันนี้ขายบ่อ อันนี้ขายบ่อ อันนี้ยังไม่ได้ขายคุณผู้ชมนะครับฝากไว้ด้วยนะพี่เจมฝากไว้ด้วยนะครับอาณาจักรผานพวนมือ2เวอร์ชั่น2นะคุณผู้ชมพี่เจมนะครับ ร้านพูนเสมอแท็กเตอร์นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ083นะครับ538 8071 083 538 8071ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ